สวัสดีครับ จากช่อง Minimal Review ครับ วันนี้เราจะมารีวิว lens ตัวนี้กันนะครับ เป็น lens Sony นะครับ E P Z สิบ ยี่สิบ F สี่ นะครับ ตัวนี้เป็น lens สำหรับ aps-c นะครับ แต่วันนี้เราจะมารีวิวสำหรับการทำ lens ที่เอาไว้ใช้กับบนกล้อง Sony Full Frame นะครับ โดยที่เราจะติด lens ตัวเนี้ยเข้ากับตัวกล้อง Sony A เจ็ดสี่ นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวเนี้ยเวลาติดบนกล้อง Sony A เจ็ดสี่ แล้วจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพหน้าตาเบื้องต้นนะครับ หลังจากติดบนกล้อง Sony A เจ็ดสี่ กันก่อนว่าโอเคแค่ไหนนะครับ ก็ตอนนี้นะครับตัวกล้องเนี่ยติดอยู่กับ lens ตัว สิบ ยี่สิบ E P Z นะครับ ตัวเนี้ยเป็น lens สำหรับ aps-c แต่เหตุผลหนึ่งที่ผมเอามาติดกับกล้อง Sony A เจ็ดสี่ เพราะว่า หนึ่ง คือตัว lens เนี่ยมีน้ำหนักที่เล็กนะครับ แล้วก็ผมจะแนะนำว่าตัวเนี้ยเหมาะสำหรับงานวิดีโอด้วย เพราะว่า หนึ่ง คือเวลาที่เราเอาระยะ สิบ ยี่สิบ มาใส่บนกล้อง Sony A เจ็ดสี่ เนี่ยครับ มันจะได้เท่ากับระยะ สิบห้าขีดสามสิบ F สี่ นะครับโดยที่เซ็นเซอร์เขาเนี่ยจะ crop ลงไปนะครับ ไม่ใช่การซูมเข้านะครับ เป็นการ crop จาก full frame แล้วก็ crop ไปอยู่บริเวณกึ่งกลางนะครับ โดยที่ crop เข้าไป หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ ก็เนี่ยเป็น lens ตัวที่เล็กมากๆ โดยที่เราสามารถถ่าย Vlog นะครับ โดยที่เราเนี่ยเปิด Active Mode จอพับ แล้วก็ถ่ายเซลฟี่ตัวเองแบบนี้ได้เลย โดยที่เราเนี่ยถือน้ำหนักค่อนข้างเบามากๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า lens ตัวเนี้ยจะมีลักษณะที่ถ่ายออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยสวัสดีครับ จากช่อง Minimal Review นะครับ คลิปนี้เป็นคลิป test ทดสอบตัว lens E P Z สิบ ยี่สิบ G นะครับ ของตัว Sony นะครับ ตอนนี้ติดอยู่บนกล้อง Sony A เจ็ดสี่ นะครับ เป็นกล้อง Sony A เจ็ดสี่ ก็คือจะเป็นกล้องตัวนี้ตามนี้เลย คือสภาพโดยรวมการติด lens ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะเล็กมากๆนะครับ ที่ติดอยู่บนกล้อง Sony A เจ็ดสี่ คือผมอยากทำคลิปรีวิวตัวเนี้ยให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ ว่าตัว lens ที่เป็นตัว พี แซด อี ตัวเนี้ยเวลาติดอยู่บนกล้อง Sony A เจ็ดสี่ ที่มีขนาดตัวกล้องที่เล็กมากๆเนี่ย เวลาที่เราเดินถืออ่ะมันจะเป็นยังไงแล้วเราเปิดโหมด Active สุดเนี่ย มันจะเป็นยังไงในวิดีโอ สี่ เค บนกล้อง A เจ็ดสี่ นะครับ ต้องบอกก่อนอื่นเลยว่าตัวกล้อง A เจ็ดสี่ อ่ะมันเวลาที่เราเปิด สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับ มันจะ crop เข้าไปก่อน ซึ่งเวลา crop บน lens ตัวเนี้ยครับ เราจะได้ระยะที่ สิบห้า มิลถึง สามสิบ มิลเอามาใช้งานนะครับ แล้วก็เราจะสามารถที่จะถือถ่าย Vlog ได้แบบใกล้ๆเลยก็คือระยะประมาณนี้ ที่ผมแพนจาก GoPro ให้ดูนะครับ ก็คือผมถืออยู่ค่อนข้างใกล้ ถามว่าน้ำหนักเยอะไหมตัว lens มีน้ำหนักอยู่แค่หลักร้อยกว่ากรัมนะครับ แล้วก็ตัวโฟกัสเนี่ยของเขาทำได้ดีมากๆ คือล็อกล็อกได้ดี แล้วก็โฟกัสไว แล้วก็ถ่ายโฟกัสได้ใกล้ด้วย แต่ถือนานๆก็มีเมื่อยเหมือนกัน เท่าที่ผมลองถือแล้วลองเดินนะครับ ตอนนี้ผมเดินอยู่นะครับ คือเปิด สี่ เค แล้วเปิดกันสั่นสุดเนี่ย มันจะ crop ลงไปอีกนิดนึง จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ผมจะลองเดินไปเรื่อยๆนะครับ ถือ ก็เดี๋ยวผมจะแพนรายละเอียดให้ดูว่าถ้าเราเปลี่ยนมุมมองเป็นมุมนี้ อ่า แล้วเราเดินถือเนี่ย อันนี้คือมิติภาพที่ได้จากระยะ สิบขีดยี่สิบ นะครับ ที่ขอบแล้วมันก็จะเป็นระยะประมาณ สิบห้า แล้วก็มีเปิด Active Mode เข้าไปอีกนิดนึง มันก็จะเป็นระยะประมาณ สิบหก นิดๆ อ่า ก็จะได้ประมาณนี้ ซึ่งถามว่าทำไมผมไม่เลือกใช้ตัว lens พี แซด เอฟ อี สิบหก สามห้า นะครับ ที่ค่ายก็มีเหมือนกัน คือตัวนั้นผมต้องบอกก่อนว่ามันมีลักษณะที่ใหญ่กว่าตัวนี้ แล้วก็น้ำหนักเยอะกว่าตัวนี้อีกประมาณ สองร้อย กรัม ทำให้มันจะมีน้ำหนักที่เยอะขึ้น ผมสนใจในงานที่ว่าถ้าเราเอามาถือถ่ายวิดีโอเนี่ย เราสามารถใช้ lens ที่เล็กๆเนี่ย ตัวไหนได้บ้างที่จะทำให้เราทำงานได้นะครับ ผมก็เลยลองเลือกตัวนี้มาจับแล้วเออมันดีมากๆ แล้วผมก็เลยอยากจะทำรีวิวให้เพื่อนๆดูว่า lens ตัวนี้มันดีแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวผมลองเดินถ่ายไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็คือเดินอยู่เดินก็ค่อนข้างเร็วพอสมควร ก็คือในลักษณะเนี้ยเพื่อนๆอาจจะคิดว่าเฮ้ยทำไมไม่ใช้กล้อง GoPro ในการถ่าย คือกล้อง GoPro มันก็ดีนะครับ แต่มิติภาพหรือว่าการใช้งานเนี่ยมันก็จะคนละแบบกับการใช้กล้องตัวนี้ในการถ่ายนะครับอ่าเดี๋ยวผมลอง close up ใกล้ๆให้เพื่อนๆดูนะครับว่าถ้าผมยกของหรือว่ายกอะไรเนี่ย ใกล้ๆให้ดูจะเป็นไง อันนี้คือมือนะครับ อันนี้คือถ่ายใกล้นะครับ โฟกัสก็ยังทำได้นะครับ อ่าผมลองแผ่นมาที่ต้นไม้นะครับ เนี่ยได้ใกล้มากๆเลยนะครับ แล้วเราสามารถที่จะใช้ซูมไฟฟ้าเนี่ยช่วยได้นะครับปึ๊บอันนี้คือระยะที่ใกล้ที่สุดที่ถ่ายได้นะครับ ของ lens ตัวนี้ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง กว่าๆเมตรนะครับ อาจจะมาเกือบเกือบสองนะครับ เกือบเกือบ ศูนย์จุดสอง อ่าก็จะได้ลักษณะออกมาประมาณนี้นะครับ ผมกลับมาเดินถือถ่ายใหม่ รูปแบบที่ได้จะออกประมาณนี้เลย ผมลองเดินไปถึงริมถนนดู เนี่ยครับก็มีลักษณะที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ สามารถที่จะใช้งานได้ดี มุมที่ได้ก็จะเป็นมุมลักษณะประมาณนี้เลย อันนี้เดินเร็วนะครับ เดี๋ยวผมลองวิ่งดูนะครับ อันนี้คือเป็นในรูปแบบวิ่งนะครับ วิ่งแบบเหยาะๆ อันนี้ก็จะเป็นเดินเร็วแล้ว ก็เดี๋ยวเราไปพูดคุยกันต่อในเรื่องของมุมอื่นๆนะครับ ของ lens ตัวนี้ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านภาพนิ่งของตัว lens สิบ ยี่สิบ อี นะครับ ที่ติดอยู่บนกล้อง Sony A เจ็ด สี่ นะครับ ภาพนิ่งที่ได้นะครับ เวลาที่เราเสียบเข้าไปที่กล้องนะครับ ตอนเนี้ย ตอนเนี้ยตัวกล้องคือจะเป็นการอ่านค่าที่เป็นของระยะ full frame นะครับ เป็นระยะ สิบขีดยี่สิบ นะครับ จะมีการติดขอบดำบริเวณขอบภาพนะครับ แบบนี้เลย ซึ่งถ้าเราซูมเข้านะครับ ก็จะมีการติดขอบดำอยู่เหมือนเดิม ซึ่งเห็นตามนี้เลยนะครับ ทีนี้ครับวิธีใช้งานเราก็ต้องปรับเป็นโหมด crop นะครับ ซึ่งโหมด crop อ่ะจากระยะ สิบขีดยี่สิบอ่ะ มันจะกลายเป็นระยะ สิบห้าขีดสามสิบ นะครับ โดยที่ตอนนี้ครับเราสามารถ crop เข้าไปได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เวลาใช้โหมด crop ในการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพแผ่นขึ้นมาให้ดูนะครับ ว่าที่ระยะ สิบ นะครับ กับระยะหลัง crop แล้วเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือระยะ สิบ นะครับ อ่า เดี๋ยวเราเก็บภาพหลัง crop ไว้ดูกันนะครับ ก็รายละเอียดที่ได้ครับ เป็นระยะที่มีความกว้างค่อนข้างมากนะครับ ที่เกิดขึ้นของ lens ตัวนี้ก็เป็นมุมมองที่โอเคมากๆสำหรับการที่มัน crop เข้าไปแล้วไฟล์ที่ได้นะครับ ไฟล์ที่ได้จากหลัง crop นะครับ จะเป็นไฟล์ขนาด สิบสี่ ล้านนะครับ จาก สามสิบสาม ล้าน จะเหลือ สิบสี่ ล้านนะครับ ของ lens ตัวนี้ ก็จะได้ระยะแบบนี้เลยออกมา สามารถใช้ซูมไฟฟ้าได้ปกติดีทุกอย่างนะครับ โฟกัสได้โอเคมากๆ ตอนนี้นะครับเราอยู่ในโหมดของถ่าย Vlog ปกตินะครับ ที่เป็นการตั้งโต๊ะถ่ายเพื่อที่จะดูว่าปัจจุบันเนี่ยตัว lens กับตัวกล้องเนี่ยมีความไวแค่ไหนในการโฟกัสนะครับ แล้วก็ความกว้างของมิติเป็นยังไงบ้าง ตอนนี้ผมอยู่ห่างกับตัวกล้องเนี่ยประมาณแค่ไม่ถึงเมตรนะครับ ที่ที่ถ่ายอยู่ตอนนี้ แล้วก็มีการใช้ระยะที่ สิบ นะครับ เป็นระยะตั้งต้นนะครับ ถ้าอยู่บนกล้อง เอ เจ็ด สี่ เนี่ยก็จะเป็นระยะที่ สิบห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความไวโฟกัสกันว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอันนี้นะครับปึ๊บ อ่า อันนี้ก็คือความไวโฟกัสเบื้องต้นนะครับ ซึ่งเร็วมากๆเลยนะครับ แบบเนี้ย คือเราสามารถที่จะใช้ตัวเนี้ยทำคอนเทนต์ต่างๆได้เลยโดยที่แบบไม่ต้องซีเรียสเรื่องความไวเลย แล้วก็โฟกัสได้ง่ายมากๆ เราเพียงแค่เอาวัตถุเข้ามาใกล้นะครับ ใกล้มากๆเลยนะครับ ตอนนี้อยู่แค่แบบนิดเดียว แล้วก็จับตาได้ปกติดีทุกอย่าง เนี่ยครับ ทำงานได้ค่อนข้างโอเคสุดๆเลย แล้วก็ถือน้ำหนักค่อนข้างเบา แล้วก็ผมได้รีวิวไปข้างต้นแล้วเวลาไปเดินถือถ่ายเนี่ย มีน้ำหนักในการจับถือที่สบายๆนะครับ เป็น lens ที่ขนาดร้อยกว่ากรัม แล้วก็ สามารถที่จะทำให้ได้ระยะที่ประมาณ สิบห้า มิลนะครับ พอ crop เซนเซอร์ลงไปแล้ว แล้วก็ถ่ายด้วย หกสิบ frame per sec เนี่ยได้เลย ทีนี้นะครับ ทำไมถึงเลือกใช้ตัวนี้ไม่เลือกใช้ตัว สิบหก สามสิบห้า ที่เป็นตัว pz เมาส์ตรงของเขา เพราะว่า ผมอยากลองใช้ตัวนี้ หนึ่ง คือผมอยากได้ระยะที่ สิบห้า มิลลิเมตร เพราะว่าเวลาที่เราเอามาใส่บนกล้องแล้วมีการ crop เข้ามาเนี่ย ระยะมันจะโดนเป็นประมาณ สิบหก เข้าไปอีกครับ แล้วมันก็มีเปิดกันสั่นเต็มที่มันก็ crop อีกนิดนึงทำให้เราเนี่ยได้มุมมองที่แบบกำลังดี แล้วพูดถึงว่า lens สิบสี่ หนึ่งจุดแปด จี เอ็ม ก็มีทำไมตัวนั้นไม่เลือกใช้ หนึ่ง คือตัวนั้นซูมไม่ได้ แล้วก็ ในงานของตัวเนี่ยครับ เราสามารถใช้บางมุมในการถ่ายซูมไฟฟ้าเข้าไปที่วัตถุได้ โดยที่เรามีเราจะได้ไม่ต้องเปลี่ยน lens บ่อย แล้วเราก็สามารถซูมเข้าไปใกล้วัตถุได้ โดยที่แบบเราต้องการให้เห็นวัตถุนั้นชัดๆเนี่ยเราก็ทำได้ แล้ว lens ก็เล็กกว่าและเบากว่าด้วย เพราะตัวนี้ร้อยกว่ากรัม ตัวนั้นถึงอ่าประมาณ สามร้อยกว่ากรัม ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ คือจริงๆแล้ว lens ตัวนี้เป็น lens ที่เกิดมาเพื่อสำหรับกล้อง aps-c กล้อง aps-c ก็จะมีพวกที่เป็นตัว เอ หกพัน zv e สิบ ตัวนั้นนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าตัว เอ เจ็ด จะใช้ไม่ได้ คือ เอ เจ็ด ใช้ได้ แต่เขาจะมีข้อจำกัดตรงที่ว่า ตัว เซนเซอร์จะถูกลดทอนลงไปนะครับ แล้วก็ ตัว มิติภาพเนี่ยจะแคบลงสำหรับตัวตัวเซนเซอร์ตอนแรกที่เป็น full frame มันจะแคบลงมาเหมือน aps-c เลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในงานวิดีโอเนี่ยก็เป็นการ crop เข้ามา ซึ่งไม่ได้มีผลอะไรมาก มันก็เป็นแค่การ crop มิติภาพก็เป็นเซนเซอร์ full frame เหมือนเดิม แต่โดน ตัดออกมาเหลือ หนึ่งจุดห้า ที่เป็น aps-c เท่านั้นเอง คือบางท่านจะคิดว่ามันซูมเข้ามันไม่ใช่ซูมเข้านะครับ มันเป็นการ เป็นภาพใหญ่แล้วก็โดน crop ภาพเล็กเข้ามาประมาณนั้น ตอนนี้ผมใช้ตัว สิบขีดยี่สิบ ในการถ่ายอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือค่อนข้างไวมากๆ อย่างที่ผมให้ดูตามนี้เลย คือท่านใดถ้าถ้าท่านใดมีกล้องหลายตัวแล้วมีกล้อง aps-c ในมือ ซื้อ lens ตัวนี้มาสลับใช้ได้ครับ เพราะว่าการสั่นของตัวกล้อง Sony เอ เซเว่น เนี่ยมันจะมีการสั่นที่ค่อนข้างดีกว่ากล้องปกติทั่วไปที่เป็น aps-c ค่อนข้างเยอะ แล้วก็มิติภาพเนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะของแบบ full frame แต่โดน crop ลงมา ซึ่งมันก็ถือว่าโอเคเลยในหลาย ๆ มิตินะครับ ก็ฝากติดตามช่อง Minimal Review ด้วยนะครับ แล้วก็ฝากผู้สนับสนุนช่องเราก็คือร้าน SNP Market ร้านที่รับซื้อกล้องมือสองนะครับ ใครต้องการซื้อกล้อง Sony Canon Fuji หรือค่ายไหน ๆ ก็ลองทักไปคุยกันได้ หรือใครอยากขายก็ทักไปคุยกับทางร้านได้นะครับ เข้าไปดูในเพจ SNP Market ได้ สามารถติดตามผู้สนับสนุนเราได้ที่ Facebook แล้วก็ Line นะครับ ฝากติดตามช่อง Minimal Review ด้วยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ ครับ